นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บุรพารัสมิงพระพุทธคุณังบุรพารัสมิง พระธรรมเมตังบุรพารัสมิง พระสังฆานังทุกขโลกาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอาคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอาคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอาคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณัง หรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลกาพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะราพังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุพยับรัสมิงพระพุทธคุณังพยับรัสมิงพระธรรมเมตัง พยับรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเมรักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตัง อุดรรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโลกาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อีสานรัสมิงพระพุทธคุณัง อีสานรัสมิงพระธรรมเมตัง อีสานรัสมิงพระสังฆานัง ทุกขโรคาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ อากาศรัสมิงพระพุทธคุณัง อากาศรัสมิงพระธรรมเมตัง อากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโลกาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัตวีรัสมิง พระพุทธคุณังปัตวีรัสมิง พระธรรมเมตังปัตวีรัสมิง พระสังฆานัง ทุกขโลกาพยัง วิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันใจเยสัพพทะนังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานะ ปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปารมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เนกขัมมะปารมีสัมปันโน เนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เนก ขัมมะ ปารมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิละอุปปารมีสัมปันโน วิละ ยะปารมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันตะอุปารมีสัมปันโน ขันตะปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา อธิ ฐานะปารมีสัมปันโน อธิตปารมี อุปปารมีสัมปันโน อธิ ฐานะปารมี สัมปันโนปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา เมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปารมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะ ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา ไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขความเจริญสาธุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น ทั้ง ทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วนันตา ราชเสมนาเขตเตสมันตา ชะสะตะ อัสสะสานิพุทธชารปริตเขตเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมรอบรอบทั่วอนันตา ราชเหมานาเขเตสมันตาสตะโยชนะสตะหะ สานิธรรม สาระ ปะริ เขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตะ โยชนะสตะ หัสสันสานิ ปัจเจกพุทธจารปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ์จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตะ หะสะหัสสานิสังฆชารปริตเขเต รักขันตุสุรักขันตุ เอาบุญมาฝากทุกท่านขอให้ข้าพเจ้ามีร่างกายที่แข็งแรง ขอให้มีความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองปกปักขอให้ข้าพเจ้ามีแต่มิตรไปทางไหนมีแต่คนชื่นชมขอให้เจ้าสร้างแต่ความดี สร้างแต่ความดีมีจิตใจที่เมตตาเจริญต่อ ต้นตระกูลที่สร้างแต่ความดีมาขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ในปี สองพันห้าร้อย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงนะ